Okay. Yeah.
นะครับ และ Close-up สามนี่กับผมก็ไม่ได้ไลฟ์สดมาเป็นเวลา แปด เดือนนะครับนะกับผมเข้าไปเช็คดูในช่องของกับผมนะครับนะ หน้าล่าสุดนี่หน้าที่ แปดสิบ อ่าไม่ใช่หน้า แปดสิบหก ครับโทษทีครับนะ หน้า แปดสิบสาม ก่อนนะครับนะ หน้า แปดสิบสาม ก่อนครับ โอเคครับเข้าในเรื่องกันเลยนะครับ หน้า แปดสิบสาม นี้เป็นการขึ้นบทใหม่นะครับผมนั่นก็คือบทที่ เจ็ด ซึ่งชื่อหัวเรื่องว่า It's raining cats and dogs นะครับ It's raining cats and dogs นะครับนะถ้าแปลตามตัวหนังสือแปลว่าฝนกำลังตกเหมือนแมวและสุนัข แต่จริงๆแล้วคำนี้นะครับเป็นการเปรียบเทียบนะครับในภาษาอังกฤษนะครับนะ แปลเป็นไทยแปลว่าฝนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตานะครับนะ It's rain หรือว่า it is raining cats and dogs นะครับ คือฝนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตาตกหนักนะครับ ซึ่งเข้ากับบรรยากาศในจังหวัดตรังตอนนี้นะครับนะตกทุกวันเลยนะครับ It is raining cats and dogs นะครับฝนตกอย่างไม่ลืมหูลืมตา ในบทนี้นะครับเราเรียนเรื่องอะไรบ้างนะครับ ก็ reading นะครับเกี่ยวกับการอ่านนั้นให้เรียน multiple choice นะครับ ก็คือมีตัวเลือกให้เลือกหลายตัวเลือกนะครับนะแล้วก็ matching ในการจับคู่ในการอ่านข้อความ แล้วก็ understanding question ในการเข้าใจคำถามต่างๆ เรื่อง vocabulary นะครับ เราจะเรียนคำศัพท์เกี่ยวกับคำศัพท์เกี่ยวกับ weather นะครับ เกี่ยวกับสภาพอากาศ Open clause นะครับ อนุประโยคเปิดนะครับ deciding what kind of words is missing ให้ตัดสินใจหาคำที่ได้หายไปนะครับนะในคำศัพท์ ส่วนหลักไวยากรณ์นั้นนะครับ จะเรียนเรื่อง comparative adjective และก็ adverb นะครับ ก็คือคำคุณศัพท์ และก็คำกริยาวิเศษนะครับ ที่อยู่ในขั้นของการเปรียบเทียบ comparison comparison comparative และก็ในขั้น superlative นะครับ ทั้งคำคุณศัพท์ และคำกริยาวิเศษ หรือคำขยายกริยานะครับ คือคำว่า adverb Open clause นะครับ จะเรียนอนุประโยคเปิดนะครับ ประโยคเปิด Writing the correct words นะครับ เขียนคำศัพท์ที่ถูกต้อง Listening นะครับ การฟัง การฟังนั้นนะครับ จะเรียนเรื่อง gap fill ก็คือให้ฟังแล้วก็เติมคำลงไปในช่องว่าง โดยเฉพาะเป็น monologue นะครับ ก็คือการพูดคนเดียวนะครับนะ แล้วก็ให้ฟัง Listen to a lesson listening for numbers นะครับ ให้ฟังตัวเลขนะครับ ฟังตัวเลขแล้วก็ให้จำตัวเลขนะครับ ทักษะการฟัง Adjective and common words นะครับ เรียนคำคุณศัพท์นะครับ แล้วก็คำศัพท์คำศัพท์ธรรมดาทั่วๆไปนะครับ การฟัง ส่วนการพูดนั้นนะครับ จะเรียนเรื่อง asking answering question นะครับ ก็คือการถามและการตอบคำถามนะครับ about เกี่ยวกับ adjective คำคุณศัพท์ about weather นะครับโทษทีครับ about weather เกี่ยวกับสภาพอากาศ เกี่ยวกับ expressing difference เกี่ยวกับการแสดงออกถึงคำที่แตกต่างกัน และก็คำที่ similarities คำที่คล้ายๆกันนะครับนะ ส่วน writing นะครับผมการเขียนนั้นจะมีการเขียนโปสการ์ดนะครับ ตัวอย่างการเขียนโปสการ์ด using a variety of tense แล้วก็การใช้ tense ต่างๆนะครับ Planning your answer นะครับก็คือการวางแผนคำตอบของคุณนะครับ โดย talking about present โดยการใช้การพูดเกี่ยวกับเหตุการณ์ปัจจุบัน past เหตุการณ์ในอดีต และ future activities และกิจกรรมที่จะกระทำในอนาคตนะครับ โอเคนะครับ นี่คือหัวข้อบทใหม่นะครับ บทที่ เจ็ด คือ It is raining cats and dogs นะครับผมในหน้าที่อ่าแปดสิบสาม นะครับ ของหนังสือ Close Up เล่ม สาม ภาษาอังกฤษสำหรับนักเรียนชั้นม .สาม ทั่วประเทศนะครับ เรียนกับคุณครูพี่นันนะครับ เหมือนอักษรวิ่งด้านบนนะครับ ผมคือแปลให้ทุกคำศัพท์จับมาเขียนให้ทุกประโยคและโขกด้วยหลักไวยากรณ์ ดังนั้นนี่คือคำแปลนะครับ เขียนให้ทั้งหมดที่แปลไปเมื่อกี้นะครับผม เป็นนั้นว่าหน้าที่ แปดสิบสาม นี่ก็จบแต่เพียงเท่านี้ ไปต่อกัน